สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะเราก็จะมาทำกิจกรรมนะคะ เรื่องหนูน้อยนักสำรวจกันค่ะอ่าเด็กๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเราจะไปเรียนรู้พร้อมกันเลยนะคะเด็กๆอ่าวันนี้นะคะครูนานะคะก็มีกิจกรรมนะคะให้เด็กๆนะคะ ได้ตามหาสิ่งของนะคะที่อยู่รอบตัวนะคะ ดังรูปร่างต่อไปนี้นะคะอ่าเด็กๆดูนะคะ รูปที่หนึ่งเลยนะคะ เป็นรูปทรงอะไรคะ อ่าเป็นรูปวงกลมนะคะ ก็จะมีลักษณะกลมๆแบบนี้เลยนะคะ ให้เด็กๆนะคะ ตามหาสิ่งของที่อยู่รอบตัวเด็ก ที่มีรูปร่างลักษณะเป็นวงกลมแบบนี้มานะคะหนึ่งอย่างนะคะอ่าต่อไปนะคะสองนะคะ เป็นอะไรคะรูปอะไรคะสามเหลี่ยมใช่ไหมคะอ่าสามเหลี่ยมก็จะมีลักษณะมีมุมสามมุมนะคะแล้วมีสามด้านแบบนี้เลย เราเรียกว่าสามเหลี่ยม ให้เด็กๆไปหาสิ่งของรอบตัวเด็กๆนะคะ ที่มีรูปร่างลักษณะเป็นสามเหลี่ยมแบบนี้ มาคนละหนึ่งอย่างเหมือนกันนะคะเด็กๆอ่าต่อไปนะคะสามนะคะก็จะตีจะเป็นอะไรคะอ่ารูปอะไรคะสี่เหลี่ยม เด็กๆดูนะคะจะมีอยู่สี่มุมนะคะอ่าแล้วก็มีด้านสี่ด้าน เราเรียกว่าสี่เหลี่ยมนะคะอ่าเหมือนเดิมค่ะ เด็กๆก็ไปหาสิ่งของนะคะ ที่อยู่รอบตัวเด็กที่มีลักษณะมีรูปร่างลักษณะสี่เหลี่ยมแบบนี้มาคนละหนึ่งอย่างเหมือนกันนะคะ ต่อไปสุดท้ายนะคะเป็นรูปอะไรคะ วงรีนะคะ ไม่มีมุมไม่มีเหลี่ยมแบบนี้นะคะ เราเรียกว่าวงรีนะคะ เด็กๆ ให้เด็กๆไปหาสิ่งของรอบตัวเด็กๆ ที่มีรูปร่างลักษณะเป็นวงรีแบบนี้มาคนละหนึ่งอย่างเหมือนกันนะคะ เด็กๆอ่าเด็กๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราจะไปตามหาสำรวจสิ่งของที่มีรูปร่างดังรูปต่อไปนี้ที่เราดูไปเมื่อกี้เลยค่ะ ค่ะเด็กๆคะเมื่อเด็กๆไปหาอ่าสิ่งของรอบตัวเด็กๆ ที่มีรูปร่างลักษณะตามภาพต่อไปนี้แล้วนะคะ เราจะมาอ่าดูพร้อมกันเลยค่ะ ครูนาก็หาได้แล้วนะคะอ่ามาที่ภาพที่หนึ่งเลยนะคะ ก็คือเป็นรูปอะไรคะวงกลมใช่ไหมคะ ครูนาหาเจอนะคะ ก็เป็นลูกบอลกลมๆสีแดงแบบนี้เลยนะคะอ่าก่อนอื่นเลยครูนาก็จะเอาวางไว้ตรงช่องวงกลมแบบนี้ก่อนนะคะ เด็กๆอ่าต่อไปเป็นรูปอะไรคะเด็กๆอ่าสามเหลี่ยม ครูนาหาเจอแล้วนะคะ เป็นไม้บล็อกนะคะ ที่เป็นสามเหลี่ยมแบบนี้เลย ครูนาก็จะวางทับลงไปแบบนี้เลยนะคะ เด็กๆอ่าต่อไปนะคะ เป็นรูปอะไรคะ รูปสี่เหลี่ยมใช่ไหมคะอ่า ครูนาหาเจอแล้วนะคะเป็นกล่องตัวหนีบอ่าเป็นสี่เหลี่ยมแบบนี้นะคะต่อไปสุดท้ายรูปวงรีใช่ไหมคะอ่าวงรีแบบนี้ครูนาหาเจอแล้วนะคะเป็นรูปไข่นะคะแบบนี้นะคะเด็กๆอ่า เราก็จะมาวางทับนะคะรูปวงรีนะคะแบบนี้นะคะเด็กๆอ่าเด็กๆหาเจอหรือยังคะ นี่ แบบนี้เลยเป็นรูปวงรี อ่าเป็นรูปไข่ใช่ไหมคะอ่า ต่อไปนะคะเด็กๆเมื่อเราหาสิ่งของรอบตัวของเราเรียบร้อยเสร็จแล้วนะคะเด็กๆเห็นช่องนี้ไหมคะอ่าช่องนี้นะคะให้เด็กๆนะคะว่าสิ่งต่างๆรอบตัวดังรูปที่เด็กๆหามาเด็กๆหามารูปนี้เป็นรูปอะไรคะรูปบอลวงกลมใช่ไหมคะเด็กๆนะคะก็วาดนะคะวงกลมนะคะ แบบนี้แล้วก็ระบายสีนะคะอ่าอันนี้รูปบอลสีแดงเด็กๆก็ระบายเป็นสีแดงเลยต่อไปไม้บล็อกนะคะอ่าเป็นสามเหลี่ยมใช่ไหมคะเด็กๆก็วาดนะคะเป็นอ่าสามเหลี่ยมแบบนี้นะคะ แล้วก็ระบายสีเลยนะคะอ่าต่อไปเป็นรูป อ่าสี่เหลี่ยมแบบนี้ค่ะเด็กๆก็วาดเลยนะคะต่อไปเป็นรูปไข่ที่มีรูปวงรีเด็กๆก็วาดนะคะ อ่า เป็นแบบนี้เลยนะคะเด็กๆอ่าต่อไปนะคะเด็กๆไประบายสีกันเลยค่ะ ค่ะเด็กๆคะเด็กๆวาดของเด็กๆกันเสร็จหรือยังคะอ่าถ้าเสร็จแล้วเรามาดูพร้อมกันเลยค่ะอ่าของครูนานะคะก็จะเป็นลูกบอลใช่ไหมคะที่เป็นวงกลมไม้บล็อกที่เป็นรูปทรงสามเหลี่ยมแล้วก็กล่องใส่ตัวหนีบนะคะเป็นรูปทรงสี่เหลี่ยมแล้วก็สุดท้ายเป็นไข่นะคะเป็นรูปวงรีแบบนี้รับใบสีมาด้วยนะคะแล้วก็ถ่ายรูปมาให้คุณครูนาดูด้วยนะคะเด็กๆอ่าวันนี้นะคะเด็กๆก็ได้ไปเป็นนักสำรวจมาใช่ไหมคะไปสำรวจรูปร่างรูปทรงที่มีลักษณะเหมือนรูปร่างรูปทรงสิ่งของใช่ไหมคะที่มีลักษณะรูปร่างรูปทรงเหมือนกับอ่าในภาพนี้เลยใช่ไหมคะเด็กๆอ่าแล้วก็เด็กๆก็สามารถไปอ่าสำรวจรูปทรงต่างๆเพิ่มเติมได้นะคะส่วนวันนี้ครูนาก็ขอลาเด็กๆทุกคนไปก่อนบ๊ายบายค่ะ